ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับวันนี้เราก็
เตะหน้าประตู โอ้เล่นเป็นกันนะครับกุลคำเบอร์สามสิบเก้า โอ้ยหลุยกันเล่น
นะครับมาที่
นะ
นะครับสนามการแข่งขันกีฬานะครับ
ขึ้นนะครับ กุลคำก็เร่งๆครับอยากเอาสกอร์ตีไข่แตก
โครงการ แข่งขันกีฬานะครับของ
ไม่ เบอร์หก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 ยังลูกเบอร์หกลูก
กุดเรือคำเกมนะครับซึ่งเป็นการจัดนะครับของ
เบอร์หกกุลคำเบอร์หกว่าไง
เทศบาล กุดเรือคำนั่นเองนะครับตอนนี้ก็
ไปไหนเบอร์ อ้าว
ก็เป็นการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลนะครับ
ลูกฟาวนะครับ
ส่วนสีเขียวๆเนี่ยครับสีเขียว ก็จะเป็น
ครับกุลคำก็จะมีเวลานะครับ
นะครับทีม
ทางกรรมการให้เวลาห้านาทีนะครับเนื่องจากลูกนี้โดนกระจับเข้าเต็มๆ
ห้วยน้ำเที่ยงนะครับหมู่เจ็ด ตำบลกุดละคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัด นะครับ
แกเตะเบอร์
สกลนคร
มา
นะครับส่วน
จากสัญญาณโยนเข้ามา
ทีมนี้ทีมสีแดงนะครับสีแดง
ความมง ไปสุกเบอร์สี่ได้ลูก
สีแดงนะครับก็จะเป็น
ผ่านกุลคำกุลคำของสุขไม่ผ่าน
ทีม นะครับจำปาดง
กุลคำสันติสุขเบอร์สามสิบเก้าได้ลูก
หมู่ห้านะครับจำปาดงหมู่ห้านะครับตอนนี้ก็
ทำได้ลูกกุลคำทำได้ลูก กุลคำ
นะครับอยู่ในระหว่างแข่งขันนะครับตอนนี้
กุลคำโยนเข้าไป เอาให้เบอร์
จำปา
ก็ข้ามไปเบอร์สิบสองดีกว่า
ดง นะครับ แปดนะครับแปดแปดต่อแปด
เบอร์สิบสองเบอร์สิบสามจะเป็นฝ่ายทุ่มของกุลคำ
นะครับตอนนี้แปดต่อแปดนะครับ นะครับแปดต่อแปดนะครับ
เบอร์หกกุลคำ
นะครับ
โยนเข้าไป
นะครับ
ไม่ผ่านสันติสุขสันติสุขทุ่มเดียวมา
อันนี้นะครับ นี่นะครับ
ลูกอยู่กลางสนาม
ตอนนี้อยู่ในระหว่างแข่งขันนะครับอยู่ในระหว่างแข่งขัน
กลางสนาม กัปตันทีมเหรอ
ทีมเสื้อแดงก็จะเป็นหมู่ห้านะครับจำปาดงนะครับ
กัปตันทีมของกุลคำเบอร์สี่ ตั้งแต่โยนเข้ามาแล้วครับหน้าประตูว่าไงโอ้ยสูงหดลูกเลย
ครับวันนี้ก็เป็นกีฬานะครับ
มองไม่ถึง ลูกออกเส้นหลังไปนะครับ
ฟุตบอลนะครับของ
กุลคำจะตั้งเตะที่ริม
โครงการแข่งขันกีฬากุดเรือคำเกม
เส้นประตูนะครับ
นะครับครั้งที่สิบแปดนะครับณสนามกีฬา นะครับเทศบาล
โอ้ยกองเชียร์กับเบิ้งกันเราสั่น
ตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัด
ขอบคุณนะครับขอบคุณสันติสุขนะครับส่งสัญญาณมา
สกลนครนะครับตอนนี้ก็ กำลังแข่งขันกีฬานะครับคู่ที่สองอยู่นะครับอยู่ที่
อีกแล้ว แม่บุญโฮมกองสิงห์นะครับอัดฉีดสันติสุขอีกหนึ่งร้อยบาท
สนาม เทศบาลนะครับตำบล กุดเรือคำ นี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการแข่งขันฟุตบอลอยู่นะครับตอนนี้
เอาเข้าสู่ตรงเกมการแข่งขันสันติสุขโยนเข้ามา
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนทีมของเรานะครับ
เบอร์สี่ สันติสุขให้เบอร์แปด
สันติสุขของเราใส่สกอร์มาทีไรได้
เบอร์แปด
อ่านะครับหลังจาก
อัดฉีดทันที
เบอร์แปดโยนเข้าไปเบอร์สิบหกสิบเอ็ด
ดูฟุตบอลนะครับเราก็จะวกไปที่นะครับวอลเลย์บอลนะครับดูการแข่งขันวอลเลย์บอล
แต่ว่าไม่ผ่านประตูของกุลคำ ประตูกุลคำโยนเข้ามา
อ่าก็จะมีอยู่นะครับกีฬาอยู่สี่ชนิดก็จะมีฟุตบอล
ออกข้างสนามไปนะครับ เออเตะแห้ง
วอลเลย์บอล
นะ
อ่าเซปักตะกร้อ
กุลคำก็เร่งนะครับทำสกอร์ตีไข่แตกให้ได้นะครับ
และก็ เปตองนะครับก็จะมี
สันติสุขทุ่มเข้ามาให้เบอร์สี่เบอร์สี่เขียวเบา
นะครับ สี่ชนิดนะครับสำหรับการแข่งขัน
สันติสุขเบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสอง
ในวันนี้นะครับของโครงการแข่งขัน
โดนแย่งกับกุลคำ ลูกออกที่กุลคำกุลคำจะทุ่ม
กีฬานะครับ กุดละคำเกมครั้งที่สิบแปดนะครับ
ทุ่มเข้ามาให้เบอร์สิบ
วันนี้ก็เป็นวันที่
สิบเก้าเบอร์สิบเก้า เอา กรรมการสัญญาณว่าไง
ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดถึงสี่เมษายนนะครับจะมีการแข่งขันอยู่นี้นะครับ
โดนโดนโดนเข่าบ่ โอ้
ตอนนี้ก็นำไปแล้วนะครับ
โดน โดนมือบ่
นำไปแล้ว
สันติสุขจะได้เตะฟรีคิก
ศูนย์ ศูนย์ต่อสามนะครับสำหรับฟุตบอลนะครับทีมฟุตบอลนะครับศูนย์ต่อสาม
โยนเข้ามา เขี่ยหลังให้ เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการ
สันติสุข
นะครับของ
เบอร์สิบสี่
การแข่งขันกีฬาเป็นกองอำนวยการนะครับ
เบอร์สี่ให้เบอร์ เบอร์ยี่สิบสอง
ครับเดี๋ยวเราจะวกไป
เบอร์สองให้เบอร์แปดเบอร์แปด
ที่
กองกลางกระจายบอลให้เบอร์สี่สิบเบอร์สี่สิบเกี่ยวเบาเบอร์แปดได้ลูก
นะครับวกไปที่ สนามวอลเลย์บอลนะครับสนามวอลเลย์บอลการแข่งขันวอลเลย์บอล
เบอร์แปดย้อนหลังให้เบอร์ห้าเบอร์ห้า
นะครับตอนนี้ก็
เบอร์ห้าเกี่ยวขึ้นมาให้ประตู
มีการแข่งขันนะครับฟุตบอล
ประตู ประตูที่ไม่มีสิทธิ์รับนะครับ
นะครับคู่ที่
ตั้งใจโยนตั้งใจ
สองนะครับตอนนี้ก็นำไปแล้วนะครับ
ไม่รับอย่างเดียวเพราะว่า จะใช้เท้ารับอย่างเดียว
สามศูนย์นะครับสามศูนย์ อันนี้ก็จะเป็น
เบอร์สี่สิบไม่ผ่านกุลคำกุลคำได้ลูก
อันนี้ ยังไม่ทราบนะครับตอนนี้ยังไม่ทราบว่า
ไม่ผ่านสันติสุขสันติสุขเบอร์ยี่สิบเอ็ดเบอร์ยี่สิบได้ลูกให้เบอร์แปดเบอร์แปดมองหาเพื่อนแล้ว
นะครับฝ่ายไหนนะครับฝ่ายไหน แพ้นะครับ
เบอร์แปดเบอร์แปด
ยังไม่ตัดสิน
โอ้
ครับตอนนี้เรากำลังชมนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับของ
อ้าวเราก็สตาร์เกม นะครับ สตาร์เกม นะครับส่งมาแล้วก็รับไม่ได้
ทีม จำปาดงหมู่ห้านะครับตำบลกุดละคำอำเภอกุดละคำจังหวัด
สันติสุขจะได้เตะฟรีคิกขึ้นมา มา
สกลนครกับ ทีมนะครับบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับซึ่ง
ลูกพี่ลูกพี่ออกมาลูกพี่ออกมาอย่าไปร่วมน้ำเขา
อาจจะใส่
ออกมาหาผมลูกพี่
นะครับเสื้อ
โอ้ยเจ้าจะเป็น
เสื้อสี
การให้สัญญาณ
บอกยาก
เสื้อสีเขียวนะครับตอนนี้
เริ่ม ต่อนะครับ บอลมาเอากำลังว่ายังไง
ก็เอาหน้ารับลูกแล้วครับตอนนี้หน้ารับลูกตอนนี้ก็จำปาดงเสิร์ฟ
โอ้ ยโ
นะครับออกไปนะครับออกไป
สี่
เบอร์หกสิบหนึ่ง
นะครับตอนนี้ก็ออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทีม
เบอร์หกสิบหนึ่งอีกแล้วครับท่าน
นะครับตอนนี้นะครับกรรมการ เขารับก็นั่งเสื้อเขียวอยู่ด้านบนนะครับเป็นตัดสินนะครับยังไม่มี
สกอร์สี่ศูนย์พูนสวัสดิ์ ภัยพิบัติบ่มี สี่ศูนย์พูนผล
คู่ไหน ชนะนะครับ นะครับตอนนี้
กรรมการให้สัญญาณเริ่มต่อนะครับ ตอนนี้สกอร์
อ้าว
สี่ศูนย์ กุลคำก็เริ่มต้องเร่งนะครับเร่งเพราะว่าต้องตีไข่แตกให้ได้นะครับ
นะครับ สวย อันนี้ครับก็ยัง สูสีกันอยู่นะครับตอนนี้สูสีกันอยู่
ไม่ผ่านสันติสุขสันติสุข
เอาไปแล้วนะครับลูกนี้
ต่อไปไม่ผ่านกุลคำกุลคำ
นี่นะครับ
กุลคำโยนยาวโอ้โหข้ามคาน
อ้าวลูกนี้ตบนะครับ
อ่ากรรมการให้สัญญาณหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
อ้าวกลับอีก <laughs> อ่านะครับ
ครับนักกีฬานะครับตั้งแถวเพื่อขอบคุณผู้สนับสนุนการแข่งขันในครั้ง
ว่า
อันนี้นะครับ
นี้นะครับ
สันติสุขชนะ สี่ต่อศูนย์นะครับ
สำหรับ
อ่านะครับเสิร์ฟไปแล้วออกไปแล้วอ่านะครับตอนนี้อ่านะครับตามลูกนะครับตามลูก
ทั้งสองทีมนะครับ ส่งตัวแทนมาเพื่อรับเงินอัดฉีดได้ที่กองอำนวยการนะครับ
เออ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  เออ
ทั้งหมดแถวตรงทำความเคารพขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็
อันที่สุดหนึ่ง
กำลังเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟ
หักหัวคิวเด้อ
ข้ามไป
สองสตางค์
อย่างสวยงามนะครับ
ครับขอบคุณลำดับต่อไป
นะครับสวยงามดีอันนี้ก็เป็นเสื้อแดง
เป็นการแข่งขัน
ก็จะเป็น
ทีม
นะครับทีม
ห้วยน้ำเที่ยงกับ ทีมสามัคคีรุ่นฟุตบอลชายอายุเกิน
นะครับ
สี่สิบปีกราบเรียนเชิญครับ หนึ่งหกหกเก้าเราพร้อม แพทย์ตำบลพร้อม พลเปลพร้อม
อันนี้ก็เสิร์ฟนะครับอันนี้ก็เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับ
สำหรับคู่ต่อไปนะ ขอให้ผู้จัดการทีมทั้งสองทีมส่งรายชื่อนักกีฬา
วันนี้ก็เป็นวัน วันที่
รุ่น อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปทั้งสองทีม
เป็นวันที่สองนะครับของการแข่งขันนะครับวันนี้
คือทีมห้วยน้ำเที่ยงกับทีมสามัคคีครับขอบคุณครับ
อ่านะครับลูกนี้ก็เสิร์ฟออกไปนะครับสำหรับ ทีมห้วยน้ำเที่ยงนะครับเสิร์ฟออกไปนะครับ ใส่เสื้อสีเขียวนะครับทีมนั้น
ครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุน
อันนี้ก็สีแดงนะครับสีแดง
เสื้อทีมทั้งสองทีมนะครับ กุลคำก็โดยท่านประธานทีมนะครับอนุศักดิ์ไฟตาคำ
นะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่นะครับกับ
ฝ่ายสันติสุขก็น้ำดื่มวาสนานะครับ
การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง
สนับสนุนเสื้อทีมนะครับสีแสดขาว
นะครับ ของโครงการแข่งขันกีฬา
กุลคำก็สีดำดำนะครับ
กุดเรือคำเกมนะครับก็จัดโดยนะครับเทศบาล
สำหรับรายชื่อนักกีฬาห้วยน้ำเที่ยงนะครับ สี่สิบปีขึ้น
ตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร
ส่งเขียนให้หน่อย
ของเรานี่เองนะตอนนี้ก็ ไฟ นะครับ
ท่านผู้ช่วยเขียนชื่อบ้านหน่อยครับ
จำปาดงเสิร์ฟนะครับตอนนี้
บ้านอยู่ด้วยนะครับให้ถูกต้องมัน
ข้ามไปอย่างสวยงามนะครับตอนนี้ อืม
กับทีม สี่สิบปีขึ้นของ คนเที่ยงนะครับ
วันนี้ก็ถ่ายคลิปโดยนะครับช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับติดตามได้นะครับ
โดยการของท่านพันเอกตนเดชพนม ครับท่านผู้ช่วยไกรสอน
นะครับตอนนี้นะครับ
ไปผู้สอนโคชชัยนะครับ ท่านผู้ช่วยกิษดา
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็การแข่งขันกีฬายังไม่รู้แพ้รู้ชนะนะครับเราก็จะลง
วงสาขา ครับ กีฬาเสียบตะกร้อ
คลิปไว้ก่อนนะครับแปดนาทีนะครับติดตามนะครับการแข่งขันคลิปต่อไปนะครับ
แข่งขันกันได้ยังนะครับจำปาดงกับกุดเรือคำ
กีฬาทั้งหมดในการแข่งขันนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ตะกร้อนะครับ นะครับ รายชื่อ
มีกีฬาอยู่นะครับสี่ชนิดก็จะมีฟุตบอลนะครับวอลเลย์บอล
ของบ้านห้วยเที่ยงหมู่ที่เจ็ดนะครับ ฟุตบอล อายุ สี่สิบปีขึ้นนะครับ
เซปักตะกร้อนะครับและก็
ก็มีผู้ช่วย ไกสอนโคชัยครับ
เปตอง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับของ
นายสำราญ ชัยมีนา นายพิชิตศรีชัย
เครื่องหมายที พี สกินไม่ว่าจะเป็นที
นายบุญรอดคำพิภู
พี Coffee ที พีโกโก้ ซีบัคทอนพัดเวต้าโคแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า
นาย สุกันศรีชัย
พีทีสกินนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่
นายพินิจ นายน่อง นายจันไทย วงพระสุน
เจ็ดห้าสองหกศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าสองหกหก
ผู้ช่วยกิตาวงสาขา นายปรีชา
ศูนย์หกสามสองสี่สอง ห้าหกสี่สี่และศูนย์เก้าสอง
ลังสุด
สามเก้าสอง สี่ห้าแปด ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับคลิปนี้จบลงเพียงนี้ฝากกดติดตามช่อง
คุณครูดาเพชรอุ่นโท นาย
หมวดฟื้นเด้
บริสุทธิ์
อด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ข้อกว้าง นาย